โอเคครับ สวัสดีทุกคนฮะ ก็เดี๋ยวใน คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ถ้าเกิดว่าเราเริ่มเล่น NIKKE ตอนครบรอบ สอง ปีเนี่ย มีอะไรที่ต้องโฟกัสบ้าง แล้วก็เริ่มเล่นได้ไหมนะครับ เข้ามาเล่นตอนนี้ทันหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าเกม NIKKE เป็นเกมแนวไอดอลซึ่ง เราต้องลุยด่านให้ลึกที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะมาเก็บเกี่ยวทรัพยากร นะให้ได้เยอะๆนะครับ ฉะนั้นในในช่วงแรกเนี่ยต้องใช้เวลานิดนึงในการเล่นเล่นเกมนี้หน่อยนึงเพื่อที่เราจะได้แบบทรัพยากรในแต่ละวันอ่ะเยอะ เพราะว่ายิ่งเราลงด่านลึกขึ้นนะครับ มันจะมีขั้นตรงนี้อยู่ stage clear เขาตรงนี้ครับ ถ้าครบ ห้า stage เมื่อไหร่เนี่ย ตัว level reward มันจะเพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวล แล้วก็เนี่ยมันก็จะเขาดาวเวลาเห็นไหมฮะ แล้วเราก็จะเก็บเกี่ยวพวกทรัพยากรตรงนี้นะครับ ในแต่ละวันก็จะมีกดรับก็คือมันจะ cooldown ตรงนี้ไปแล้วก็กดกวาดเรียบนะครับ กวาดเรียบมันก็จะเป็น คิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ เราก็จะเก็บเกี่ยวพวกทรัพยากรพวกนี้มาอัปเกรด NIKKE ของเราให้เก่งขึ้นนะแล้วแต่ว่าเกมนี้อีกหลักการหนึ่งในการผ่านด่านเนี่ยมันจะต้องมี NIKKE เข้าทีมนะครับ อย่างน้อย ห้า คน นะ ซึ่ง ห้า คนเนี่ยเกมนี้อ่ามันจะมีเขาเรียกว่า skill burst นะครับ เขาเรียกว่าจะเป็น burst ลำดับขั้น จะเป็น หนึ่ง สอง สาม นะ ใครที่อาจจะงงๆเนี่ยไปดูคลิปตอนที่ผมเคยทำไว้เมื่อเกมเปิดใหม่ได้นะครับ จะสอนพื้นฐานเลยนะ แต่ว่ากล่าวโดยสรุปตรงนี้ก็คือว่า NIKKE เนี่ยมันจะมี burst skill ลำดับขั้นอยู่ เราจะเห็นเลยว่าตรงนี้มันจะเป็น หนึ่ง สาม สาม สอง อะไรเงี้ย ตัวตัวเนี้ยเป็นข้อยกเว้นของน้องหมวกแดงนะครับว่าแทนได้ทุกลำดับขั้น burst skill คือลำดับขั้น burst skill คืออะไรก็คือ เอ่อเกมนี้มันจะเก็บเหมือน skill อ่ะมีมี skill เหมือน skill ธรรมดาแล้วก็เป็น skill ท่าไม้ตาย ซึ่ง skill ท่าไม้ตายมันก็เรียกว่า burst skill ซึ่ง burst skill เนี่ย ถ้าเราปล่อย skill ต่อเนื่องกันลำดับขั้นที่ หนึ่ง ปล่อยลำดับขั้นที่ สอง ปล่อยตามลำดับขั้นที่ สาม ปล่อยต่อ มันจะเรียกว่าเป็น burst mode ขึ้นมา แล้วมันก็จะมีความสามารถ ต่างๆ เพิ่มขึ้นมาตามแต่ละฟังก์ชันของ NIKKE นั้นๆนะครับ ซึ่งในการจัดทีมเนี่ยเราก็เลยต้องใช้ burst ลำดับ skill อ่ะหนึ่ง สอง สาม ให้ครบ สาม ขั้น อย่างน้อย ห้า คนต้องมี burst หนึ่ง หนึ่ง ตัว burst สอง หนึ่ง ตัว burst สาม หนึ่ง ตัว นะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานเลยนะ ส่วนอีก สอง ตำแหน่ง จะเป็น burst ลำดับที่เท่าไหร่ก็ได้ แต่แนะนำให้มี burst ลำดับที่ สาม อย่างน้อยอีก หนึ่ง ตัว เพราะว่ามันจะมีการ cooldown ของ skill ของ burst ลำดับที่ สาม อยู่ด้วยเช่นกันนะครับ cooldown ของ burst ลำดับที่สามเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สี่สิบ วิ ซึ่งมันจะวนรอบไม่ทัน ในการใช้ skill burst ขั้นถัดรอบถัดไป ฉะนั้น มันก็จะบังคับไกลๆว่าจะต้องจัดทีมที่มี NIKKE burst ระดับขั้นที่สามเนี่ย สองตัวแน่ๆ ส่วนลำดับขั้นที่ หนึ่ง จะมี สอง ตัว หรือลำดับขั้นที่ สอง จะมี สอง ตัว อันนี้แล้วแต่ หรือจะเป็นลำดับขั้นที่ หนึ่ง แค่ตัวเดียวลำดับขั้นที่ สอง แค่ตัวเดียว และที่เหลือเป็น burst ลำดับขั้นที่ สาม สาม ตัวเลยก็ได้ นะครับ อันนี้ แล้วแต่เพื่อนๆจัดได้เลย แต่ส่วนใหญ่มาตรฐานที่เข้าใจง่ายๆ ส่วนใหญ่จะจัดกันเป็นลำดับที่หนึ่ง หนึ่งตัวลำดับที่สอง หนึ่งตัว แล้วก็ลำดับที่สาม สามตัว เพราะว่าส่วนใหญ่ burst ลำดับที่สามเนี่ยจะเน้นเป็นตัว damage ดี พี เอส ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งหลังๆมันก็จะมีตัว cross function มันนิดๆหน่อยๆ แต่มันก็ยังเป็นตัว damage ดี พี เอส อยู่ดีนะครับ ผมก็จะจัดประมาณนี้ ทีนี้ผู้เล่นใหม่มาตอนนี้ จัดตัวยังไงดี ต้องหาตัวไหนพี่ อย่างนี้ครับ เราก็ต้องกลับมาพื้นฐานเหมือนเดิมว่า เราต้องดูก่อนว่า burst ระดับที่หนึ่ง สอง และสามเนี่ยจะเอาตัวใครที่เป็นตัวยืนพื้นนะครับ ลำดับที่หนึ่งเนี่ย ตัวที่ใช้งานได้แบบยาวมากๆ ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเลยอ่ะ ก็ยังคงเป็นน้องลิเตอร์นะครับ หรือน้องยาย ก็คือมีก็คือแบบใช้ยัน end game อะครับ ผมก็ยังใช้อยู่คือตัวเนี้ย The Must จริงๆนะครับ น้องมันมี skill ที่แบบ support ทีมได้ดีมาก พวกอย่างเช่นลด cooldown อะไรเงี้ยนะครับสำคัญมากๆทำให้เราปล่อย burst ได้บ่อยๆ แล้วก็น้องยังมีเพิ่ม Attack ด้วยให้กับพันธมิตรทั้งหมดอย่างเงี้ย คือมันครบเครื่องจริงๆ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ที่กำบังนะครับ มันครบเครื่องจริงๆ ซึ่งน้องลิเตอร์ใครได้มาแล้วเนี่ย ปั้นได้เลยนะครับ เป็นตัว core เลย แต่ skill ตรงเนี้ยยังไม่ต้องเทให้เยอะมาก เน้นหนึ่งกับสามซะเยอะนะครับสองนี่เป็นเพิ่มที่กำบังก็ไม่ต้องเยอะมาก ก็อาจจะเริ่มต้นด้วยแบบหก สี่ หกอะไรเงี้ยก็พอ เพราะมันใช้ point น้อยนะครับ มันใช้พวกค่า skill เนี้ยน้อย ค่า point ใบ skill น้อยนะครับ ก็ยืนพื้นไป ส่วนใครไม่มีลิเตอร์ก็หาตัวอื่นที่มันมี skill ลด cooldown อ่าอืมผมไม่แน่ใจว่า volume หรือเปล่านะ ไม่ได้ใช้นานละ อ่า นี่ครับ volume อย่างเงี้ยเป็นต้น ลด cooldown burst skill ลงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับ เป็นต้นนะครับ หรือแบบ อ่า เอาตัวแบบอื่นก็ได้ เอมม่าอย่างงี้ เพิ่ม เอช พี เพื่อนอะไรอย่างงี้ ก็ได้ แต่แนะนำจริงๆก็คือ ลิเตอร์เลยครับ แล้วก็น้อง volume อย่างน้อยก็คือมีไว้ก่อนนะครับสำหรับ burst ระดับที่หนึ่งนะ อ่า น้องเทีย น้องเทียก็ดีนะครับ น้องเทียก็ได้ น้องเทียจะลด cooldown เหมือนกันนะครับ น้องเทียเนี่ยคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วน tier ที่สองไม่ใช่ tier ที่สอง burst skill ระดับขั้นที่สองเนี่ย แนะนำหลายตัวนะครับ มีหลายตัวที่ที่ที่ไปได้ เออ ลืมไปว่าอันดับลำดับที่หนึ่งนอกจากตัวที่ผมกล่าวมาข้างต้นก็มีโดโรธีนะครับ โดโรธี ก็ใช้ยาวๆเหมือนกันนะครับโดโรธีใช้ยาวๆเหมือนกัน อ่าส่วนลำดับที่สองเนี่ย ก็ที่ใช้กันเริ่มต้นเลยน้องแซนตี้นะครับ น้องแซนตี้ คือหลังๆมามันตก meta ไปแล้วแต่ตอนเริ่มเกมใช้ได้ยาวๆครับลด cooldown ของ skill เหมือนกัน แล้วก็มีพวกโล่กำ สร้างโล่นะครับ ก็คือใช้ได้ได้ดีมากแล้วก็น้องนากาครับตัวนี้ตัวตัวแบบ core เลยน้องนากาตัว core ทีมเลยนะครับของลำดับที่สองนะน้องนากา นะครับ มันจะมี buff เยอะมากเลยเพิ่มเพิ่ม damage เพิ่ม เอช พี เพิ่ม Attack อะไรเงี้ยครับน้องนากะเป็นตัวแบบ top เลย เซนตี้นากะแล้วก็บลองบลองนี่ต้องไปกับนัวนะครับที่เป็น burst หลักขั้นที่สาม นะ นะครับ อันนี้ก็จะ ไปได้ดีแล้วก็แรกๆใครไม่มีตัวดังกล่าวก็ยังใช้ น้องดอลล่าได้ครับน้องดอลล่า น้องดอลล่าตอนแรกๆก็ใช้กันหมดเลยเพราะว่าตัวยังน้อยอยู่นะตอนนั้นนะครับก็เพิ่ม Attack อะไรพวกเนี้ย นะครับ ลดลด cooldown อย่างเงี้ย ใช้ได้ดีครับในช่วงการผ่านด่านแรกๆนะครับ work แล้วก็ เกมนี้มันตัวมันเยอะนะนะตอนนี้ มันก็จะมีตัวหลากหลายให้ใช้ หลังๆมาถ้ามีมารีเป็นตัว limited ผมไม่พูดแล้วกันถ้าใครมาตอนนี้น้องเกรฟครับลำดับเบอร์ที่สองใช้น้องเกรฟไปเลย นะครับอยู่ในตู้อยู่ตอนนี้ ใช้น้องเกรฟได้เลยนะ แล้วก็ลำดับขั้นที่สามนะครับ น้องหมวกแดงถ้าเปิดได้ตัวนี้ยืนพื้นเลยครับเป็น core ทีมเลยครับ ลงทุก content จริงๆตัวแบก ประจำเกมเลยครับน้องหมวกแดงครับ แล้วก็น้องซินเดอเรลล่าครับตอนนี้ อยู่หน้าตู้อยู่ อาจจะแบกไม่เท่าหมวกแดงแต่แบกได้แน่นอนนะครับน้องซินเดอเรลล่า แล้วก็อันนี้มันจะอยู่ในตู้ปกติแหละแต่ว่ามันออกยากนะ แต่ผมต้องพูดนิดนึงเพราะมันตัวแบกนะครับเผื่อใครมีใน ไอ ดี ก็เอามาใช้นะครับสกาเลตเงาดำพิฆาตนะครับตัวเทพ แล้วก็ อาซึกะตัว limited ไม่มีแล้วหาไม่ได้ ใครที่เปิด อี วา ก็เอามาใช้ได้นะครับ น้องอลิสดีแต่ว่าน้องจะดูดพวก ต้องการทรัพยากรเยอะทำให้น้องเก่งขึ้นนะครับอันนี้ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเล่น อาจจะไปอัพทีหลังนะครับหลังจากที่เรา อัพตัวตัวเทพๆเสร็จแล้วอ่ะอย่างเช่นซินเดอเรลล่าหมวกแดงถ้ามีอะไรเงี้ยนะแล้วค่อยไปทุ่มเททรัพยากรให้อลิสนะครับใครมีโมเดอร์เนียก็เป็นตัวแบกขั้นเทพเหมือนกันนะครับเป็น core ทีมเหมือนกัน PVE นี่คือโอ้ ยาวๆเลยครับโมเดอร์เนียมันเคลียร์เคลียร์มอนได้ดีมากๆสกาเลต ก็ยังใช้ได้ดีนะครับในใน PVE นะครับสกาเลต ก็ยังเป็นตัวใช้ได้ดีถ้าเปิดได้นะ รวมถึง Privacy อย่างเงี้ยก็โอเคนะครับ Privacy มีสองร่าง มีร่าง mage ด้วยนะครับ มีร่าง mage ด้วย ร่าง mage จะเหมาะกับมือใหม่นะครับ เหมาะกับมือใหม่เพราะมันปั้นง่ายกว่านะครับ ส่วนใครที่เล่นนานแล้วก็ Privacy ดั้งเดิมนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไปกับนัวนะครับ ก็คือน้องบรอง น้องบรองตัวนี้ เอ้ย น้องนัว ขอโทษ น้องนัวไปกับบรองที่เป็น burst ลำดับขั้นที่สองนะครับ นั่นแหละ เออ แล้วก็มีพวกไอ้นักฆ่าดีนักฆ่าดีรูชด้วย พอดีผมไม่ได้เปิดนะฮะ ไอ้พวกนี้ก็ top top meta เหมือนกัน ไอ้ตัวผมจะให้ดูรูปยังไงดี เดี๋ยวนะ นิเกพีเดียนะครับ เพราะว่าผมมาเพชรไม่พอผมเลยข้ามบางตัวไป เพราะผมมีตัวเยอะแล้วไง มันก็ใช้ตัวแทนได้ ขอหาไปนึงนะ เอ๊ะไปไหนละ อ่า นี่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 คนนี้ครับ คนนี้ burst ระดับขั้นที่หนึ่งครับ ใครมีใช้ได้เลย อันนี้ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่ limited นะครับ สามารถเปิดหาได้ นี่ตัวนี้ น้องดีคิลเลอร์ แล้วก็น้องรูช อีกตัวหนึ่งน้องรูชผมสั้นๆนะนะ นี่น้องรูชนี่ น้องรูชก็ใช้งานได้ดีครับ ใน burst ลำดับขั้นที่หนึ่งนะครับ น้องรูช น้องรูช แล้วก็ burst ลำดับขั้นที่สามยังมีน้องไอด้วย น้องไอก็ก็ได้ครับ นี่น้องคนนี้ น้องไอก็ใช้งานได้ดีเหมือนกัน แม็กซ์เวลก็ได้นะ แม็กซ์เวล แอนนิสซัมเมอร์นะครับ แต่แอนนิสซัมเมอร์น่าจะ limited นะ แอนนิสซัมเมอร์นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นสโนไวท์ร่างเด็ก ร่างเด็กปะเดี๋ยวนะสโนไวท์แป๊บนึงนะ อ่า นี่สโนไวท์ร่างร่างนี้ครับผม นี่ร่างนี้ก็ใช้ได้ครับ ใครมีก็เล่นได้ก่อนนะครับสโนไวท์ร่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัว นิกเกะที่ที่ผมมองว่าเป็นตัวแบบ core core team นะครับ พวกเอมิเลียก็ก็ก็ใช้ได้นะครับ แต่นี้ก็ limited เหมือนกัน น่าจะไม่ได้แล้ว นะครับ ทีนี้ พอเรารู้พวก ตัวนิเกะต่างๆแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องปลดขั้นเลเวลด้วย เกมนี้มันมีกำแพงเลเวลครับ ตามเกมพวกไอไอเดียลอ่ะ มันเป็น มันเป็น มันเป็นกำแพงเลเวลนะครับ ซึ่งเราต้องผ่านกำแพงเลเวลที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ กำแพงเลเวลที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย เราจะต้องทำนิเกะ สามดาวนะ ต้องทำนิเกะสามดาวนะครับ ไปทำตรงนี้ครับ กดตรงด่านหน้าตรงนี้ คือเราจะเลือกตัวนิเกะที่ เลเวลเยอะสุดในทีมนะครับ เข้ามาแล้วก็คนคนที่เหลือเนี่ย มันจะ มันจะเลเวลตาม คนที่เลเวลน้อยที่สุดนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันอยู่ตรงหน้า sync ขอโทษ ไม่ถูกแล้วมั้งผมไม่ได้เข้ามานานละสักครู่นะ อ่าใช่นี่ ตรงหน้า sync เนี่ยครับ อ่า ตรงห้าห้าตัวนี้เนี่ย ห้าตัวแรกตัวนี้ ห้าตัวแรกนี้คือจริงๆอ่ะเราเลือกใครก็ได้นะครับขอ เงื่อนไขคือสามดาวนะครับเท่านั้นพอเลยแล้วที่เหลือเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันจะปลดเป็นช่องๆตรงนี้ จดเป็นช่องนี้เสียเพชร นะครับเสียเพชรเสียเพชรในการปลด แล้วก็เขาจะซิงก์กับ ตัวข้างห้าข้างบนห้าตัวบนนะครับ ซึ่งตอนนี้เกมเราอ่ะจะแจกลาพันเซล นะครับเล่นกิจกรรมครบ login ครบ ได้ลาพันเซลไปเลยสามดาวนะครับ ที่เหลือเปิดกาชาเอาก็เอาพวกตัว เอส อาร์ มา มาทำก็ได้นะครับแต่ เอส อาร์ เนี่ยมัน น่าจะ max ที่สองดาวนะถ้าผมจำไม่ผิด มันต้องหาตัว ssr สามดาวแท้นะครับเบื้องต้นอาจจะเริ่ม เอส อาร์ ไปก่อนก็ได้เพราะทำดาวเต็มง่ายกว่าแล้วก็ ค่อยๆเปลี่ยนเอาตัว เอส เอส อาร์ ตัวทองอ่ะมาแทนให้ครบห้าตัว นะครับ ตอนนี้ก็จะมีแจกแน่ๆเลยนะครับลาพันเซล หนึ่งตัว ทำสามดาวได้เลยนะครับ ที่เหลือก็เปิดกาชาก็น่าจะมีได้บ้างสัก สองสาม ตัวอะไรอย่างนี้แล้วมันจะมีน่าจะแจกสโมไว้เด็กด้วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะแจกสโมไว้เด็กด้วยอันนี้เป็นกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบถ้าผ่านได้ก็คือ ที่เหลือคือยาวๆแล้วครับ พอผ่านกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบได้ ที่เหลือเล่นด่านให้ลึกที่สุด เก็บทรัพยากร ตรงเนี้ยมาอัพ NIKKE นะครับ แค่นั้นเลย แล้วหลังจาก หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยหลักๆที่ต้องใช้ก็คือแกนแดงตรงนี้นะครับผลผลแก่นแท้ตรงนี้ ผงแก่นแท้ก็หาจากไหนหาจากรายวันนะครับ รายวันต้องทำหลักๆ คือเข้าไปใน ARK ใน ARK เนี่ยหลักๆเลย หนึ่ง คิดไม่ออกบอกไม่ถูกลงหอคอยชนเผ่าครับ ผ่านไม่ผ่านนับเลยหนึ่ง mission แล้วก็ simulator ครับ arena แล้วก็สกัดกั้นนะครับ สกัดกั้นมี สอง แบบก็เล่นแบบ อันแบบได้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบว่า อัปเกรด NIKKE เอย อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งมันก็ไม่ยากครับ แป๊บๆก็เสร็จแล้วประมาณ สิบห้า นาทีก็เสร็จ นะครับ ก็ทำ quest รายวัน อีเวนต์เนี่ยสำคัญเลย เพราะว่าอีเวนต์ร้านค้าเนี่ยมันจะมีแค่แกนแดงเยอะ ก็เอาแกนแดงเนี่ยเป็นตัวอัพ เลเวลถัดๆไปนะครับของ ไอ ดี เรานะ เท่านี้ NIKKE ของเราก็จะ เก่งมากขึ้นแล้วเราก็จะลงด่านลึกๆได้แล้วนะครับ พลังมันก็จะอยู่ตรงนี้ นะ นะครับ ก็ก็หลักคร่าวๆนี้ก็คือเป็นคร่าวๆนะครับ ก็คือเป็นประมาณนี้ นะครับ ถามว่าใช้เวลานานไหมถึงจะจบ แคมเปญล่าสุดที่ สามสิบสี่ ถ้าเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์เลยอ่ะ ผมมองว่าน่าจะต้องมีซัก อาจจะ สี่เดือน อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเกม idle ไง เกมนี้มันแบบ มันเป็นเกม idle มันโดนข้อจำกัดในเรื่องของ ทรัพยากรครับ มันเร่งเร่งไม่ได้ วิธีเร่งอย่างเดียวก็คือเติม
王子様は
<laughs> แต่คือเกมนี้สายฟรีอยู่ได้นะครับ เพราะว่าผมอ่ะ
やっぱり美しい存在は深いものね。
เปิดตู้เว้นตู้ นะครับ เปิดตู้ที่ must have เท่านั้นก็อยู่ได้แล้ว ซึ่งตอนนี้ตู้ที่ ทุกคนมาได้จังหวะพอดีก็คือ สองตู้นี้เลยครับ ทั้ง Grave แล้วก็ทั้ง Cinderella นะครับ เนี่ย Cinderella เนี่ย คือ must have เลย เท่ากับว่าคุณจะได้ core team มาเข้าทีมเลยอ่ะสอง สองตำแหน่งเลย ที่เหลือหา burst ระดับที่หนึ่ง ก็พอแล้ว ลุยได้ยาวๆเลยครับ ก็แบกได้ยาวๆนะ ก็ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่ที่จะมาเล่นณตอนนี้นะครับ